สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาอีกครั้งในส่วนของ TG-Betta Farm EP นี้กลับมาทุกครั้งก็คือเป็นปลาราคาที่ผมแบ่งปันไปเพื่อศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์ในส่วนของที่ราคาเบาๆทุกตัว วันนี้ผมจัดมาให้คุณผู้ชม 45 number คุณผู้ชมครับ แล้วก็ผมจัดสวยๆเป็นปลาดาวรุ่งหล่อๆเป็นเกรดเพาะพันธุ์ VIP แซงมาให้เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ในส่วนนี้ ในส่วนของเพศผู้นะครับคุณผู้ชมน้องตัวผู้ผมแบ่งปันให้คุณผู้ชมในส่วนของราคาเบาๆที่ทุกคนจับต้องได้ราคา 100 บาททุก number น้องเพศเมีย ผมจัดมาให้ 15 number นะครับคุณผู้ชมราคา 150 มาดูกันว่าวันนี้ผมจัดปลาที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ คัดหัวบ่อมาให้คุณผู้ชมเป็นปลาสีสันสวยงามมากน้อยขนาดไหน ลองมาดูกันครับค่าส่งมาเหมาเหมือนเดิม 80 บาท ไปดูกันว่าวันนี้ผมจัดปลาอะไรมาให้คุณผู้ชม แล้วก็สวยงามมากมายขนาดไหนไปดูกันไป
มาเริ่มต้นกันที่ number 1นะครับคุณผู้ชมในส่วนของน้องเพศผู้นะ จาก number 1ถึง number 30 นี่คือจะเป็นในส่วนของราคาแบ่งปันที่ 100 บาททุก number นะคุณผู้ชม มาเริ่มต้นที่ number 1กันครับ ในส่วนของนี้น้องไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 เป็นปลาหัวบ่อที่ผมคัดขึ้นมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น multicolor พัฒนาพัฒร่วมกับ copper และก็ metallic ตัวนี้สีเหลืองนะครับ ในส่วนของ yellow base จะ full box นะครับตัวนี้คุณผู้ชม สวยมาก number 1อ่ะไปดูต่อที่ number 2 number 2ตัวนี้ผมใช้ในส่วนของ black multicolor พัฒนาร่วมกับ galaxy แล้วก็อวตารแล้วก็ metallic แล้วก็ copper โอ้โห ยีนตัวนี้นี่คือครบรสแล้วก็คือการไล่ F มาสูงมาก ตัวนี้สวยมากและดีมากคุณผู้ชม เชื่อผมครับตัวนี้ต้อง F ครับ number 2ใครสายปั้นเอาไปปั้นดูครับลายตุ๊กแกเริ่มเดินแล้ว มาดูต่อที่ number 3ครับ metallic pied ดำ เสน่ห์อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมว่า ผมชอบ pied ดำแล้วผมจะทำ metallic ในปีนี้ แล้วก็ copper นี่คือผลงานที่ผมเริ่มทำนะครับคุณผู้ชมลองย้อนคลิปไปดูนะ ในส่วนของปีที่แล้วผมบอกว่าผมจะทำอะไรนะครับ ปีนี้ผมเริ่มทำแล้วก็มีผลงานมาแบ่งให้คุณผู้ชมแล้ว บางคนชอบ pied ดำบางคนชอบปลา clean การชอบคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ลองดูครับตัวนี้นี่คืออีกหนึ่งเสน่ห์ pied ดำที่ผม จับ pattern pied ดำมาแบ่งบาร์สวยๆ งามๆในสไตล์ dark choker ผสมผสานกับความสูงครับเป็นเด็กอยู่นะคุณผู้ชมสียังไม่เต็มดีครับ number 3 100อ่ะมาดูต่อ number 4คอกเดียวกันครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็น multi metallic แล้วก็เติมอวตารเข้าไปครับ แล้วก็เติมสวีทเติม cop เข้าไปคุณผู้ชม ไซส์1.3 multi metallic คุณผู้ชมดูแล้วเดิน pied ดำเข้าไปแบบนี้ครับ number 4อ่ะไซส์จุด3ครับมาดูต่อที่ number 5 number 5ใครชอบสาย light form ครับคุณผู้ชมสาย light form คือเป็นสไตล์ที่มันเป็นโทนสว่างสว่าง bright bright ดูนี่ครับ multi metallic ครับ100 บาทไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะจะเดินทางเข้า 1.4 มาดูต่อ number 6ครับ number 6เป็นน้องเพศผู้ครับไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะจะเดินทางเข้า 1.4 ตัวนี้เป็น multi metallic ครับ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper คุณผู้ชมดูน้องครับ สีเริ่มเดินนะ dot yellow เริ่มเดินครับ pied cop เริ่มเดินครับคุณผู้ชมตัวนี้มีเสน่ห์มากเหลือเกินครับ number 6ครับ มาดูต่อ number 7ตัวนี้ครับ หัวใจมหาสมุทรที่ผมชอบ <laughs> นี่คือเป็นปลา VIP เกรดจริงๆแล้วคือผมไม่ได้ขายที่ราคา 100นะคุณผู้ชมแต่นี่คือผมอย่างที่บอกใครเห็นก่อนจองก่อนได้ก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของราคาแบ่งปันที่เป็นปลาสำหรับคนงบน้อยแบ่งปันสำหรับราคาเบาๆนะคุณผู้ชมก็จะเป็นปลา high quality grade ผม mix มาให้เสมอนะครับ นี่คือ multi metallic ที่ผมตั้งใจพัฒนาแล้วก็ Corporation Beat กับในส่วนของ Copper แล้วก็อวตารผู้ชมดูครับไซส์ 1.3 เองแล้วสีมาขนาดนี้ไปลุ้นเองครับ number 7 มาดูต่อที่ number 8บ้างครับ ใครชอบสาย sweet yellow ครับหางอลังการงานสร้างแบบนี้เกรดพ่อป่าครับไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยเลยครับผู้ชม number 8บันเทิงเลิงใจร้อยเดียวครับนี่ปลาเกรดนี้ผมให้คุณผู้ชมร้อยเดียวครับ มาดูต่อ number 9นี่คุณผู้ชมดูความตั้งใจของผมที่คัดใหม่คุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกมีความสุขนะ ผมตั้งใจพัฒนาเลี้ยงเขาตั้งแต่ไข่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังเป็นเด็กน้อยนะครับ แล้วก็ turn สีมาขนาดนี้แล้วมาแบ่งปันท่านผู้ชมในราคา 100 บาท ท่านใดที่อยากทำปลากัดสวยงามนะครับทำเป็นอาชีพก็ดีนะครับ หรือว่าจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ดี อยากหาพ่อปลาดีๆไปวางสายตัวนี้ number 9แนะนำเลยครับ มาดูต่อที่ number 10บ้าง multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper ครับ จะเห็นว่ากลิ่นอายความเป็น metallic แล้วก็ copper มันจะ collaboration ที่มันจะ on screen หรือ on scale ที่มันร่วมอยู่ นี่เด็กอยู่นะคุณผู้ชมไซส์ 1.3 เองครับ ผมคัดหัวบ่อมาให้ครับ 100 มาดูต่อครับ number 11 ตัวนี้น้องอาจจะตื่นๆหน่อย เพราะว่านี่เพิ่งคัดขึ้นมาจากบ่อจริงๆเลยครับคุณผู้ชมตัวนี้ base สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นที่ได้มาคือ yellow full box แล้วครับ แล้วก็มีอะไรขึ้นมา มีลายตุ๊กแกขึ้นมาอ่อนร่วมด้วยคุณผู้ชมครับ ปลายังเด็กอยู่นะครับ ตัวนี้ไซส์ 1.3 เองครับ อนาคตดีมาก number 11 มาดูตอน number 12 นี่ โอ้โห balance fin คุณผู้ชม เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกว่า EP นี้คุณผู้ชมห้ามพลาด ผมเชื่อเหลือเกินถ้าลงประมูลนะครับ ในส่วนของที่ราคาประมูลนี่คือ 100 บาทไม่มีแน่นอนนะครับ ราคานี้ นี่ผมมั่นใจนะ ในส่วนของ breeder talk นะครับ หรือคนมืออาชีพรู้กันอยู่นะครับ ผมแบ่งให้ร้อยเดียวคุณผู้ชมแค่นี้พอครับมาดูต่อที่ number 13 สไตล์ two-tone ครับ ตัวนี้เหลืองแดงครับ แบ่งบาร์2ชั้นครับ ไซส์ 1.3 ใครชอบกิน clean ไม่มีดำครับ นี่ two-tone สไตล์หนุ่มหล่อแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ไซส์ 1.3 ครับ มีจัดให้สียังไม่เต็มดีนะ อีกหน่อยจะเต็มครับมาต่อที่ number 14ผู้ชมครับตัวนี้ multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารหลายตุ๊กแกเริ่มเดินโครงสร้างแบบนี้ body แบบนี้หัว bullet head แบบนี้ผู้ชมครับ100อ่ะมาดูต่อที่ number 15 บ้างครับผู้ชมครับ ไซส์ 1.4 ครับตัวนี้ก็คือเป็นสไตล์ two-tone เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้เป็นนีโมคลาสสิกนะครับคุณผู้ชม number 15 100 เช่นเดียวกัน จองให้ได้จองให้โดนจองให้ทันไปดูต่อที่ number 16 ครับ ดูต่อที่ number 16 บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นปลาหนุ่มดาวรุ่ง ปลา3เดือนนะคุณผู้ชมดูในส่วนของ yellow ที่เป็น base นะครับ เดินขึ้นครบเกือบหมดแล้วครับ ท่านใดชอบสายขุนนะ ตัวนี้คุณผู้ชมนี่ ไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยเลยครับ number 16 มาดูต่อที่ number 17 บ้าง multi metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number ไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยจะเดินทางเข้า 1.4 ครับมาดูต่อที่ number 18 บ้าง base นี้คอกเดียวกันหมดคุณผู้ชมดูในการจ่ายในการ carry สีใครชอบที่เป็นสไตล์เป็นปลาสามัญประจำบ้านนะครับที่เป็นปลาเหลืองๆนะคุณผู้ชมดูนี่ เข้าอะไรก็อร่อยคุณผู้ชม100 บาท number 18 ครับมาดูต่อที่ number 19 ตัวนี้ผมชอบมากคุณผู้ชมดูในการแบ่งบาร์สีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบคือในการ pattern ของแดงนะครับคุณผู้ชม พาดมาในส่วนของที่เป็นชายน้ำ มันติตลิครับ number 19 ครับไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะจะเดินทางจุด4ครับ มาดูน้องตัวนี้ <coughs> สิ่งที่ผมชอบคือ body ของเขายาวเป็นทรงปลาช่อนหรือ bullet head เลยครับคุณผู้ชม แล้วผู้ชมดูโครงสร้างน้อง น้องอาจจะตื่นๆนิดนึงครับ นี่หางใหญ่มาก อลังการงานสร้างมาก นี่คือเกรดพ่อปลาเลยนะคุณผู้ชมน้องอาจจะไม่กลางนะ เอาไปรุ้นเองที่บ้านครับคุณผู้ชมดูทรงดูโครงสร้างของน้องครับ <coughs> ทรงยาวๆคล้ายปลาป่าครับคุณผู้ชม จะเห็นได้ว่าในส่วนของทุกวันนี้ในส่วนของแฟนซีเนี่ยทำอะไรทำไมในส่วนของที่ ผมต้องพัฒนาปลาให้มันโครงสร้างยาวๆทรงเป็นปลาช่อนเพราะว่า ในส่วนของที่การไล่ F สูงๆผู้ชมส่วนมากหรือว่า breeder ส่วนมากเข้าใจว่าต้อง inbreed เท่านั้น แต่จริงแล้วคือในส่วนของเราเนี่ยเราจะใช้เน้นในการพัฒนาเรื่องการไล่ breeding เป็นหลักนะครับคุณผู้ชม ทรงต้องยาวๆแบบนี้ อย่าให้มัน short อย่าให้มันสั้นมากเกินไป แต่ก็ไม่ผิดแล้วก็ไม่ถูกนะ ท่านใดอยากได้ในส่วนของที่ไล่ F มาสูงๆแล้วมัน short มันสั้นเอาตัวนี้ไปยืดครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดู body ยาวๆแบบนี้100 บาท จะดูห่างครับ <coughs> มาดูต่อที่ number 21 บ้างครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็น มัน black multicolor ครับพัฒนาพโลกับกาแล็กซี่แล้วก็ copper ครับ แล้วก็ multi metallic ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ F สูงมากครับ แล้วก็ในส่วนของอัตราการลอกดีมากคุณผู้ชม number 21 ครับ ไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะจะเดินทางเข้า 1.4 ครับ มาดูต่อที่ number 22 บ้าง เป็นสไตล์พาสเทลบ้าง สไตล์ sweet ครับคุณผู้ชมตัวนี้ เป็นในส่วนของ Galaxy ครับพัฒนาเซปโล copper แล้วก็ multi metallic ครับ number 22 ไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะจะเดินทาง จุด4ครับ มาดู number 23 สไตล์ dark dark บ้าง ใครชอบสไตล์ dark dark แบบจ็อกเกอร์ครับตัวนี้ <coughs> ตัวนี้เป็นสไตล์ Galaxy ครับพัฒนาลูกกับ copper แล้วก็ metallic ครับ แล้วก็อวตารคุณผู้ชมลายตุ๊กแกมี copper มีจะเห็นยีน multi metallic มี copper มีครบรสเลยครับในยีนตัวแสดงผลชัดเจนนะครับ on screen ชัดเจนครับ มาดูต่อที่ number 24 ใครชอบที่ multi metallic จะจ๋าเม็ดข้าวโพดแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ พี่บังผมอยากได้ multi metallic เอาตัวนี้ไป น้องอาจจะตื่นนะผมเพิ่งคัดขึ้นมานะครับคุณผู้ชมนี่คือเป็นในส่วนของ real bead หรือว่าในส่วนของ real pattern หรือว่าในสิ่งที่เราเห็นด้วยตาเปล่าว่ามันเป็น multi metallic จริงๆ คือเป็นสายเม็ดข้าวโพดที่เป็นเม็ดเรียงเกล็ดกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ชั้นสี นี่คือ multi metallic real bead 100 บาท อ่ะมาดูต่อที่ number 25 บาทเป็นปลาเด็กดาวรุ่งครับผู้ชมครับตัวนี้ เป็นหัวบ่อที่ผมคัดขึ้นมาให้คุณผู้ชมครับ นี่คือเกรดพ่อพันธุ์ครับ ไซส์ 1.3 เต็มเปี้ยจะเดินทางเข้าจุด4หวานหวานแบบไหน sweet แบบนี้เข้าอะไรก็อร่อยครับ number 25 มาดูต่อที่ number 26 multi metallic พัฒนาเป็นว่า copper ครับคุณผู้ชม น้องอาจจะยังตื่นๆอาจจะยังกลัวๆนะครับ เพราะว่าในส่วนของที่ผมเพิ่งคัดขึ้นมาจากบ่อนะคุณผู้ชมตัวนี้ ดูสีสัน full block เรียบร้อยแล้วน้องไซส์อยู่3เต็มเปี้ยจะเดินทางเข้า 1.4 น้องอาจจะยังไม่กลางเต็มที่นะเพราะอาจจะตื่นไฟนิดนึงครับผู้ชม number 26 มาดูต่อที่ number 27 multi metallic เป็น real pattern real bead เช่นเดียวกันครับโอ้โหคุณผู้ชมดูสีตัวนี้ครับผมแบ่งคุณผู้ชม100 บาทครับ ขอแค่ค่าลูกลายพอ ถ้าคุณผู้ชมไป breed ปลาแล้วคุณผู้ชมได้ปลาอย่างนี้มาหนึ่งตัว คุณผู้ชมรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันยากแค่ไหนกับการที่จะได้ปลาอย่างนี้มาหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยคือผมมาแบ่งปันจริงๆให้คุณผู้ชมไปศึกษาและพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ลองไปเพาะดูนะครับ เพราะนั้นคือถ้าคนทำจะรู้ว่า <laughs> มันเหนื่อยขนาดไหนก็ได้ปลาอย่างนี้มาหนึ่งตัวและ ผมมาแบ่งให้คุณผู้ชมแค่100 บาทอ่ะมาดูต่อที่ number 28อย่าพูดเยอะพูดเยอะเดี๋ยวจะ act art smart dot จะ over อ่ะมาดูต่อที่ตัวนี้มายีนตัวเป็น Yellow Galaxy นะครับคุณผู้ชม มาจากคอก multi metallic แล้วก็มีอวตารในการ control breed อยู่ที่ในส่วนของสายพันธุ์ด้วยครับ number 28ไซส์ 1.4 นะครับตัวนี้ <coughs> มาดูต่อที่ number 29 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ยีนตัวนี้ถามว่าพี่บางเราใช้คำว่า Emerald ได้ไหมก็ใช้คำว่า Emerald ได้แต่เพียงว่า Emerald คือความเป็นส้มมันเยอะไปนิดนึงแต่ base ตัวนี้เราใช้คำว่ายีนตัวเป็น Emerald ได้เพราะเป็นสีมรกตนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นยีนตัวกับในส่วนของยีนแฝงเราต้องแยกให้ออกในการที่เราอธิบายให้ ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณผู้ชมอธิบาย ในส่วนของเรื่องการทำงานของคุณให้มันง่ายๆลูกทุ่งแบบผู้ชมเข้าใจนั่นคือหมายความว่าคุณเข้าใจในงานของคุณชัดเจนนะครับ เข้าใจในสายพันธุ์ ปลากัดไม่ยากครับแค่คุณเข้าใจของมันเข้าใจมันแค่นั้นเองครับ ตัวนี้ อ่ะตัวนี้มาจากคอก multi metallic ครับ แล้วก็พันธุ์ร่วมกับออตันก็จะมีอย่างนี้ออกมาด้วยสไตล์ dark dark ผสมกับความ sweet แล้วก็เป็น emerald แบบนี้ number 29 ไซส์ 1.3 ไปปลายเดินทางจุด4 100 บาท มาดูต่อที่ลูกรักของผมครับ เดี๋ยวบิ๊กโจครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อให้บิ๊กโจนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วหนึ่งครั้งอันน่าตื่นตื่นตื่น เมื่อกี้ยังบินซ่าอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมจะเห็นว่าโครงสร้างสเกลคุณผู้ชมดู เป็นพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วนะครับอันนี้เขาบินเขาบินมานานแล้วนะครับ อาจจะเหนื่อยๆนะคุณผู้ชมตัวนี้ถามว่าดีไหมดีมากๆ ผมโคตรเชียร์ในเบอร์ 30 ให้ดูแค่นี้ คุณผู้ชมไปดูต่อที่บ้านนะครับว่าหางอลังการงานสร้างมากแค่ไหนพ่อปลาที่ผมใช้ breed แล้วครับไปดูต่อที่เบอร์ 31 ครับไป ดูน้องเพศเมียบ้างที่วันนี้ผมมีมาแบ่งปันให้คุณผู้ชมครับจากเบอร์ 31 ถึง 45 เป็นน้องเพศเมียทั้งหมดคุณผู้ชมครับ มาดูน้องสาวดาวรุ่งที่ผมคัดถึงผู้ชมตัวนี้ เชื้อหางเปิดมากเป็นปลาผมบอกนะผู้ชม สวยมากตัวนี้ผู้ชม คือผมเป็น breeder เอง ผมรู้สึกว่าผมยังชอบนะ อันนี้ขออนุญาตนะบางทีว่าจะเชียร์ปลาตีแต่ผมรู้สึกว่า มันเป็น รู้สึกที่มันสวย แล้วมันเหมาะสมกับราคาที่ผมแบ่งปันผู้ชมมาก มันต้อง F ถ้าเป็นผมผมซื้อแน่นอนผู้ชม อาจจะ over act smart dot นะ แต่คือรู้สึกว่าไอ้มินบอกว่าอย่าคุยเยอะ แต่ไม่รู้อะผมภาคภูมิใจ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ไข่อะ คุณผู้ชม แล้วผมมั่นใจว่าตัวเนี้ย ถ้าผมแบ่งให้150 บาท แล้วใครบอกว่าแพง ผมคืนเงินให้ผู้ชมอีกหนึ่งเท่า มาดูต่อที่number 32คุณผู้ชมครับ ตัวนี้คอกเดียวกัน ตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้อ่ะตัวนี้อาจจะไม่สวยน้อยเท่าไหร่นะ สู้ตัวแรกไม่ได้คุณผู้ชมเห็นความแตกต่างไหมแต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะ ตัวนี้แบ่งโทนอ่ะคุณผู้ชมให้ดู pattern ก่อน ในการตัด pattern นะน้องยังเด็กอยู่นะ เด็กกับตัวตะกี้นะคอกเด็กก็จริงแต่คือน้องเด็กกว่า แต่ของการแบ่ง pattern น้องยังจะตื่นไฟอยู่ แบ่งตัด pattern bar เป็น monster เลยนะ ข้างหลังเป็นลายตุ๊กแก ข้างหัวในส่วนของ pattern หัวมีตันโจด้วย แล้วก็มี yellow base ด้วย 1.2 ไปปลาย 1.3 ต้นๆ อ่ะ มาดูที่เบอร์ 33 ป้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ ยืนตัวไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวนี้เป็น Yellow Galaxy มาจากคอก multi metallic พัฒนาสัมพันธ์โลกกับอวตารสิ่งที่คุณเห็นก็คือลายตุ๊กแกเดินบนตัวน้องเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแล้วดูหางครับ ปลาเด็ก3.3 เองคุณผู้ชม full block เรียบร้อยแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมมุ่งมั่นแล้วก็ทำงานหนักมากเพื่อพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็มาแบ่งปันผู้ชมในราคา 150ชมลองดูครับ <coughs> number 34 ตัวนี้ผู้ชมครับ ในภาพแอดมินอาจจะถ่ายแบบสั่นๆบ้างเบลอๆบ้างตัวจริงสวยมากผมบอกให้ตัวจริงสวยมาก คุณจะรักเขาเหมือนที่ผมรักเขาครับผู้ชมดูครับ นี่เป็นปลาเด็กหัวบอดที่ผมคัดขึ้นมาผมรู้สึกว่าผมจำเป็นต้องมาแบ่งเลยเพราะว่า เป็นปลาเกรดที่ผมใช้ทำแม่พันธุ์นะคุณผู้ชมดู นี่คือ pattern นะผมบอกน้องๆมือใหม่นะครับถ้าคุณมีแม่พันธุ์แบบนี้ เวลาคุณเพาะปลาคุณคัดเกรดแบบนี้มาทำสายนะครับทำแม่ปลาครับ แล้วก็ผมก็คัดมาแบ่งให้ผู้ชมเหมือนกันเพราะอะไรเพราะสีสัน full block เลยครับไซส์ 1.2 เองสีเต็มเร็วแล้วคุณผู้ชมดูในการแบ่งบาร์ในการเดิน pattern ชัดเจนแอดมินบอกว่า อธิบายเร็วๆหน่อยมันเป็นความภาคภูมิใจแอดมินใจเย็นๆมาดูต่อที่ number 35ครับน้องเพชรเมย์เช่นเดียวกันครับ multi ตัวนี้เป็นส้มนะ base เป็นส้มผู้ชมแต่ส้มมีของมากครับดู ตัวนี้เป็น multi พัฒนาลูกกับอวตารนะผู้ชมอัตราการลอกโคตรดีผมบอกให้คอกนี้อัตราการลอกดีมากผู้ชมครับ ลองดู number 35มาดูต่อที่ number 36นี่ <laughs> ผมอธิบายแล้วกันตัวนี้ผมไม่บอกสาย ผมอยากให้ผู้ชมไปค้นหาแล้วก็ในส่วนของที่ศึกษาที่ผมพูดผมบอกทุกตัวว่ามันมีสายอะไรบ้าง อันนี้ผมไม่บอก แต่บอกว่ามันคือเกรดแม่พันธุ์แล้วกันไซส์ 1.2 ไม่ปลาย 1.3 ต้นๆพอครับ number 36มาดูต่อที่ number 37 multi metallic ครับคุณผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ในการวางบาร์สวยมาก อัตราการลอกคอกนี้ดีมากผมตั้งใจมาแบ่งปันให้ผู้ชมครับเลยตัวนี้ ในส่วนของราคา150 บาท number 37ไซส์ 1.3 ไม่ปลายครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number 38ครับ multi metallic พัฒนาการลูกกับอวตาร 1.2 ไปปลาย 1.3 ต้นๆคุณผู้ชมดูครับให้ดูคันนี้พอ 150 ทุก number นะ <coughs> มาดูครับในส่วนของ copper ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มาจากคอก multi metallic พัฒนาการลูกกับ copper เช่นเดียวกันตัวนี้มีของมากพี่บังถ้าผมมีแม่พันธุ์อย่างนี้ผมไปต่อยังไงดี คุณอย่าเข้า copper คุณเอาไปเข้า multi metallic ครับคุณจะได้ปลาที่มันหลากหลายมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวนี้ผมมาจากคอก multi metallic เช่นเดียวกัน ลอง breed ดูครับแล้วก็เอาผลลัพธ์มาทอกันครับนี่แหละคือการลงมือทำ และการลงมือทำมันก็จะเป็น reference มี detail มาแอดมินมองหน้าอีกแล้วบอกว่าอย่าอธิบายเยอะ <laughs> ผมภูมิใจในส่วนของผมที่ผมพัฒนาขึ้นมาแอดมินใจเย็นๆอ่ะตัวนี้ multi metallic ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ <coughs> ไซส์ 1.3 ไปปลาย 1.4 ต้นๆ number 40ครับอ่ะมาดูต่อที่ number 41บ้าง <laughs> แอดมินพยายามไม่ให้ผมอธิบายเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวลามันดึกแล้วนะครับตอนนี้อัดคลิปก็ดึกแล้ว ตัวนี้ multi metallic พัฒนามารู้กับอวตารลายตุ๊กแกทั้งตัวคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาแบ่งให้ผู้ชม น้องๆมือใหม่พยายามศึกษาสายพันธุ์ดีๆนะแล้วก็พยายาม record ดีๆครับ <coughs> เดี๋ยวจะทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ในส่วนของที่การเดินดูฟาร์มผม ในการที่ว่าทำไมพี่บังรู้ว่ายีนตัวเป็นยังไงบ้าง ในการ record ของสายว่าผมจะจด ละเอียดขนาดไหนโอ้โหตัวนี้สวยมากคุณผู้ชม อธิบายแค่นี้พอ มาดูต่อที่ number 42 บ้าง ตัวนี้เป็น steel blue คุณผู้ชมครับ มาจาก multi metallic ครับ ตัวนี้สวย อัตราการจ่ายหลากหลายมาก เข้า yellow base เท่านั้น ผมบอกเลย ตัวนี้เข้า yellow base metallic ได้ multicolor ได้ครับ 1.3 ใบปลาย 1.4 ต้นๆ มาดูต่อที่ number 43 บ้าง multi metallic base ตัวนี้เป็น orange mix ในส่วนของ yellow นะครับ เป็นการผสมผสานระหว่างในส่วนของส้มและเหลืองคุณผู้ชม นี่
ปลายหางน้องฉีกนิดนึง
ปลายหางน้องตัวไหนครับแอดมิน
ตัวนี้นะคะ
ปลายหาง เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ฉีก
ผมขออนุญาตเถียงแอดมินนิดนึง อ๋อ โอ้โห แอดมิน คุณก็ดูเยอะเกิน อ๋อ ตรงนี้จุดนี้นิดนึง มีตำหนินิดนึง เพราะอันนี้ผมเพิ่งคัดมาจากบ่อเมื่อเช้า เพิ่งคัดขึ้นมาจากบ่อจริงๆนะครับผู้ชม อันนี้น้องตัวนี้นะ นิดเดียว
ใช่ใช่
นิดเดียวแอดมินก็มองออก โอเคครับ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเค อาทิตย์หนึ่งก็เดี๋ยวถ้าน้องก็จะเข้ามาสมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าน้องอาจจะมีแสดงความรักกันบ้างในบ่อนะครับ ในช่วงแย่งอาหารบ้าง โอ้โหสวยมากคุณผู้ชม150 บาท มาดูต่อที่ number 44 บ้างครับ ตัวนี้ multi metallic คอกเดียวกันครับ ในส่วนของที่ number 43 ดูการจ่ายคุณผู้ชมครับ ตัวนี้3.3 ครับอ่ะมาดูต่อที่ number 45 ดีดากายโจ๊กเกอร์ ready เลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ใครชอบครับในส่วนของ Yellow Galaxy ครับยีนโต้ Yellow Galaxy ครับแล้วก็ pied ดำตัดทั้งตัวครับ ตัวนี้มีใครบอกได้ไหมว่าผมพัฒนาสายพันธุ์อะไรมาครับ ตัวนี้ผมใช้ในส่วนของที่ multi metallic และก็ใช้อวตารในส่วนของที่เป็น dark นะ pied ดำทั้งตัวในการเดินทางเข้าไปครับผู้ชม อ่ะในส่วนของผมเชื่อว่าในส่วนของมีการครบเลยนะอ่ะบอกไซส์กันนิดนึงตัวนี้ไซส์1.3ไปปลาย1.4 ต้นๆแล้วครับ โอเค EP นี้ 45 number นะครับ ทุกๆ ครั้ง ผมก็จะมีในส่วนของที่เป็นปลา Healthy Gate ก็สามารถติดตามได้ในส่วนของที่ช่อง TG Betta Genetic แล้วก็ เป็นปลา Healthy Gate นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นปลาในส่วนของ ท่านใดที่มีงบน้อยๆในส่วนของอยากพัฒนาสายพันธุ์ปลากัดสวยงาม ก็สามารถติดตามได้ช่อง TG Betta ก็จะมีมาแบ่งปันให้เรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในส่วนของคุณงบน้อยก็จริง แต่ผมจะ mix ในส่วนของที่เป็น High Quality Grade เสมอเพราะฉะนั้นช่องนี้ sub น้อย ก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือ sub น้อยเพราะว่าคนเห็นน้อย ผมอยากให้ผู้ชมมาดูช่องนี้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้ของดีและราคาที่เป็น special โอเค EP นี้นะครับ ถ้าคุณชอบปลากัดสวยงาม เราคือเพื่อนกัน เราคือนักพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกันนะครับงั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับ นอนหลับฝันดีลาตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ